นี่เลยค่ะพี่น้อง
นี่หางจะหาย
นี่ นะคะพี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนะเดี๋ยวบันเดี๋ยวที่เอามาเฮ็ดวิธีการเข่าช่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็อีกเนาะ นี่แหละค่ะมันก็ขึ้นแบบนี้ มันก็จะเลยก็จะเลยเป็นดอกแบบนี้ก็เฮ็ดคือกันนะพี่น้องก็เฮ็ดแบบเดียวกัน กลับไปเรื่อยๆเลยมันมันก็จะเป็นแบบ
ที่ทำกันครับ
อืม อุปกรณ์ก็คือมี ไม้เสียบลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง แล้วก็ด้ายนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็ดอกพุด
ครับ
ยายด่วนที่มัดทำ
ครับ
ช่อดอกไม้แบบนี้ค่ะพี่น้องนะ
พ่อดอกไม้ครับ
นี่ ทำแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะมามาดูวิธีทำนะคะพี่น้องเนาะ
ดูพี่
นี่ค่ะพี่น้องก็จะเป็นอย่างซี่ มันก็เอาได้พี่น้อง เอาได้เอาได้มัด หนูทำไม่เป็นเพราะว่าเป็นของดอกค่ะนี่แหละ
ของเล่นหนู ของเล่นหนูที่ทำกันครับ
อืม อุปกรณ์ก็คือมี ไม้เสียบลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง แล้วก็ด้ายนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็ดอกพุดค่ะพี่ว่า เฮ้ย นี่ตรงอีหยังวะนี่หวานแต่เราเฮ้ย
บา
ก็หาดอกก็เอาท่านนี้ก็มีอยู่พี่น้องนี่ท่านนี้ก็มีอยู่
น้ำเดือด น้ำเดือด
เริ่มเอา การออกมานี่อุ้ยดิแม่จะทำเองหนูทำไม่เป็นหรอกลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอามาให้ทำยาเนี่ย อืม เนี่ย ท่านนี้ก็มีอยู่พี่น้องนี่ท่านนี้ก็มีอยู่
น้ำเดือด น้ำเดือด
เริ่มเอา การเอาขึ้นคือเก่า ก็ใส่คือเก่าพี่น้องกับก็ห้าดอก
โอเค
แค่ละห้าดอกกับพี่น้องจะ
เฮ้ยน้ำเดือดแล้ว
นะก็นับหนึ่ง แล้วก็พัน มันเป็นอีกเริ่มที่แรกเอาดอกน้อยๆใส่มันพี่น้องดอกดอกดอกน้อยๆปานกลางเนาะ
ร้อนน้ำมัน
ก็เอาใส่สักก่อน
ร้อนน้ำมันเหรอ
บันก็เอาดอก พัน
แม่ไม่ให้หนูทำด้วยอ่ะ
แล้วก็เอาดอกนี่มาสั่น อยู่ยังเล็กอยู่ลูกอยู่ยังเล็กอยู่อย่าเพิ่งทำ
ไม
แล้วก็เสียบหมุนคือเก่าพี่น้องหมุนคือเก่าก็ตลอดไปพี่น้องกับพัน
่
นี่นะคะ มันก็สิบก็มาใส่อีกอะ ก็สั้นละหาดอกค่ะพี่น้อง สั้นละหาดอกจะจิ้มทำไมล่ะ
นี่ นี่ไง เสียบเข้าไปเลย
ผู้ใหญ่ไงลูก
เรื่องของหนูแล้วหนูเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เอ้ยฟังอารมณ์พี่น้องเอ้ย
หนูเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูจะต้องทำได้
แล้ว แล้วก็เสื้อจะจิ้มทำไมล่ะ
นี่ นี่ไง เสียบเข้าไปเลยครับ
ยายด่วนที่มัดทำ
ครับ
ช่อดอกไม้แบบนี้ค่ะพี่น้องนะ
พ่อดอกไม้ครับ
นี่ ทำแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะมามาดูวิธีทำนะคะพี่น้องเนาะ
มา ดูพี่ วิ
แล้วก็เอาใส่อีกสั้นสั้นที่สามกับหาดอกคือกันจ้ะ ก็หาดอกก็หาดอก นี่นะคะพี่น้องก็จะเป็นดอกแบบนี้แหละ มันก็จะขึ้นนะสินะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องก็จะเป็นซี่ มันก็เอาได้พี่น้อง เอาได้เอาได้มัด หนูทำไม่เป็นเพราะว่าเป็นของ
ก็ทำเหมือนแบบเก่านี่แหละ
มันก็จะเป็นช่อแบบนี้พี่น้อง ช่อแบบสีขาวแบบ กับผ้าดอกข้างบนน่ะดอกเดียว โอ้เสียขาวเนาะพี่น้องก็สิบ่เห็นปานใดว่า เฮ้ย นี่เป็นอีหยังวะเฮ้ยหวานแต่เนาะเฮ้ย
บา
ก็หาดอกก็ นี่นะคะพี่น้องก็จะเป็นดอกแบบนี้แหละ มันก็จะขึ้นนะสินะคะพี่น้องท่านนี้ก็มีอยู่พี่น้องนี่ท่านนี้ก็มีอยู่
น้ำเดือด น้ำเดือด
เริ่มเอา กันใส่อีกคือเก่ามันก็จะเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้จ้ะพี่น้อง มันก็จะขึ้นแบบนี้
เหยียบใส่
มัน อันนี้อันนี้ค่ะนี่ค่ะ
น้ำมัน
มันจะเป็นแบบนี้นะนี่เลยค่ะพี่น้อง
ใส่น้ำมันเลย นี่หางจะหาย
นี่ นะคะพี่น้องนะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนะเดี๋ยวบันเดี๋ยวที่เอามาเฮ็ดวิธีการเข่าช่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็อีก ก็เสียบดอกไม้เลยค่ะพี่น้องนี่ เสียบกับตรงกลางนี่
หนูเป็นผู้ใหญ่
หมุนคือเก่า หมุนคือเก่านะคะพี่น้องเนาะกับหมุน อันนี้ใส่หาดอกนะพี่น้องนะ ข้างบนน่ะมีมีดอกนับหนึ่ง แล้วก็พัน มันเป็นอีหยังวะ เฮ้ย มันเป็นอีหยังวะเฮ้ยหวานแต่เนาะเฮ้ย
บา
ก็หาดอกก็นี่กันนะคะพี่น้อง
หนูน่ะ
ของเล่นหนูก็จะมาว่างตรงนี้เพราะว่าแม่เฮ็ดอยู่มันเที่ยง
ไม่หนูจะเล่นคนเดียวเลยหนูจะไม่ให้หนูว่างเลย หนูน่ะ
ของเล่นหนูก็จะมาว่างตรงนี้เพราะว่าแม่เฮ็ดอยู่มันเที่ยง
ไม่หนูจะเล่นคนเดียวเลยหนูจะไม่ให้หนูว่างเลย ครับ
ยายด่วนสิมาทำ
ครับ
ช่อดอกไม้แบบนี้ค่ะพี่น้องนะ
พ่อดอกไม้ครับ
นี่ ทำแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะมามาดูวิธีทำนะคะพี่น้องเนาะ
ดูพี่
กอกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องโอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นะ มันก็จะเป็นช่อขึ้นมา
แต่น้ำมันเยอะมาก เอาน้ำไปด้วย สีน้ำเยอะเต็มมาเลย
อืม ท่านนี้ก็มีอยู่พี่น้องนี่ท่านนี้ก็มีอยู่
น้ำเดือด น้ำเดือด
เริ่มเอา กันก็นับหนึ่ง แล้วก็พัน มันเป็นอีหยัง
ครับ
ยายด่วนสิมาทำ
ครับ
ช่อดอกไม้แบบนี้ค่ะพี่น้องนะ
พ่อดอกไม้ครับ
นี่ ทำแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะมามาดูวิธีทำนะคะพี่น้องเนาะนะ
ดูพี่
มันก็จะเป็นช่อขึ้นมา
แต่น้ำมันเยอะมาก เอาน้ำไปด้วย สีน้ำเยอะเต็มเลย
อืม
วิธีทำกันครับ
อืม อุปกรณ์ก็คือมี ไม้เสียบลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง แล้วก็ด้ายนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็ดอกพุด อย่าทำเดี๋ยวหนูต้องเอานี่ก่อนเดี๋ยวต้องไปเอาไปเอาไม้มาก่อนไม้อยู่นี่ตรงที่ล้างถ้วยนั่น นี่ ออกกระพันคือเก่า เบิ่งเบิ่ง
ปัดน้ำผิง
เอามือออก
อืม
ไปเล่นของหนูไป
ไม่ได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้
ยินดี ต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานค่ะพี่น้องจ้า
เราดีต้อนรับสีขาวที่ห้อง
มาพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะมันก็ขึ้นแบบนี้มันก็จะเลยก็จะเลยเป็นดอกแบบนี้ก็เฮ็ดคือกันนะพี่น้องก็เฮ็ดแบบเดียวกัน กลับไปเรื่อยๆเลยมันมันก็จะเป็นแบบนะ มันก็จะเป็นช่อขึ้นมา
แต่น้ำมันเยอะมาก เอาน้ำไปด้วย สีน้ำเยอะเต็มเลย
อืมผู้ใหญ่ไงลูก
เรื่องของหนูแล้วหนูเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เอื้อยฟังอารมณ์พี่น้องเอ้ย
หนูเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูจะต้องทำได้
แล้ว แล้วก็เสื้อพัน
แม่ไม่ให้หนูทำด้วยอ่ะ
แล้วก็เอาดอกเนี่ยมาสั่น หนูยังเล็กอยู่ลูกหนูยังเล็กอยู่อย่าเพิ่งทำ
ไม
แล้วก็เสียบหมุนคือเก่าพี่น้องหมุนคือเก่า
่ ไม่ใช่
แล้วก็ เอาใส่อีกสั้นสั้นที่สามกับหาดอกคือกันจ้ะ ก็หาดอกก็หาดอกกับพัน
แม่ไม่ให้หนูทำด้วยอ่ะ
แล้วก็เอาดอกเนี่ยมาสั่น หนูยังเล็กอยู่ลูกหนูยังเล็กอยู่อย่าเพิ่งทำแล้วก็เสียบหมุนคือเก่าพี่น้องหมุนคือเก่า นี่ค่ะพี่ก็จะเป็นซี่ มันก็เอาได้พี่น้อง เอาได้เอาได้มัด หนูทำไม่เป็นเพราะว่าเป็นของ
ที่ทำกันครับ
อืม อุปกรณ์ก็คือมี ไม้เสียบลูกชิ้นจ้ะพี่น้อง แล้วก็ด้ายนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็ดอกพุดดอกกระพันคือเก่า เบิ่งเบิ่ง
ปัดน้ำผิง
เอามือออก
อืม
ไปเล่นของหนูไป
ไม่ได้
ว่ะ เฮ้ย มันเป็นอีหยังวะคือหวันแต่เราฮะ
บา
ก็หาดอกก็เอาใส่นะ มันก็จะเป็นช่อขึ้นมา
แต่น้ำมันเยอะมาก เอาน้ำไปด้วย สีน้ำเยอะเต็มเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้
ยินดี ต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินฐานค่ะพี่น้องจ้า
เราดีต้อนรับสีขาวที่ห้อง
มาพี่น้อง
แม่ให้หนูทำอ่ะ
นี่ค่ะพี่น้องกับมุน ทำไม่ได้ลูกเดี๋ยวแม่ให้ทำเดี๋ยวแม่ทำแม่ถ่ายคลิปก่อนแล้วค่อยทำ เดี๋ยวแม่ให้ทำ
แม่ ทำ
ดอกข้างบนน่ะดอกเดียว โอ้เดี๋ยวขาวเนาะพี่น้องก็สิบ่เห็นปานใดก็นับหนึ่ง แล้วก็พัน มันเป็นอีหยัง
หนูหนูเป็นผู้ใหญ่
หมุนคือเก่า หมุนคือเก่านะคะพี่น้องเนาะกับหมุน อันนี้ใส่หาดอกนะพี่น้องนะ ข้างบนน่ะมีมี สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้
ยินดี ต้อนรับสู่บ้านยายลำดวนทินทานค่ะพี่น้องจ้า
เราดีจังหวัดสีขาววิ่งห้อง
มาพี่น้อง
หนูหนูเป็นผู้ใหญ่
หมุนคือเก่า หมุนคือเก่านะคะพี่น้องเนาะกับหมุน อันนี้ใส่หาดอกนะพี่น้องนะ ข้างบนน่ะมีมี
หนูเป็นผู้ใหญ่
หมุนคือเก่า หมุนคือเก่านะคะพี่น้องเนาะกับหมุน อันนี้ใส่หาดอกนะพี่น้องนะ ข้างบนน่ะมีมีเริ่มที่แรกเอาดอกน้อยๆใส่มันพี่น้องดอกดอกดอกน้อยๆปานกลางเนาะ
ร้านน้ำมัน
เอาใส่สักก่อน
ร้านน้ำมันเหรอ
บานก็เอาดอกดอกค่านี่แหละ
ของเล่นหนู